สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ GG ที่ช่อง GG พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนางวดนี้ครับผม วันที่ 10 เดือน 5 ปี 67 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว หลุดนะครับผม ขอโทษขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับผม งวดที่แล้ว619 แล้วก็ 66 เนาะ ออกเลขเบิ้ล ออกเลขเบิ้ลนะครับผม ผมให้ 3 กับ 2ฟัน 3 เจาะ 3 1 นะไปอยู่หน้าครับผมนะ ไปเข้าระบบ 6 ตัวนะ ก็ ไม่ได้นับนะครับผม นับแค่ 4 ตัวนะ ขอโทษจริงๆนะครับผม งวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ขอให้เข้าเนาะ งวดนี้ก็ขอให้มานะครับผม ก็มาตามงวดนี้กันต่อนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับผม ดูคลิปตั้งแต่ ต้นจนจบนะครับผม มาดูตัวเลขของงวดนี้กันเลยครับผม มาดูแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม วันที่ 10 เดือน 5 ปี 67เด่นนะครับผม เด่นวันนี้ผม ให้ 5 กับ 4เด่น 5 เด่น 4เจาะ 5 นะครับผม 51 50 59 จอ 4 41 40 แล้วก็ 49ตัวกันนะครับผม 57 47 53 53 แล้วก็ 4 53 แล้วก็ 58 ตัวเน้นนะครับก็จะมี51 50 59แล้วก็40ตัวฟันนะครับผมตัวนี้ วันนี้เป็นเลข5นะครับผม ฟัน5นะครับเน้น51 50 59แล้วก็40หวยลาวพัฒนานะครับผมเลข2ตัว จบลงไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลข3ตัวนะครับผม3ตัวก็จะมี5 1 0 5 1 9แล้วก็5 0 9 4 1 0 4 1 9 409นะครับ ก็ขอให้มานะครับผม510 519 509สำหรับแนวทาง ก็จบลงไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ